ประกาศงานไปตั้งนานแล้วทำไมถึงไม่ได้คนสมัครเข้ามาสักที วันนี้พลอยได้รวบรวมคำตอบจากแฟนเพจ JOBBKK มาให้คุณเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูกันเลยว่า 5 เหตุผลหลักสำคัญที่ทำให้คนไม่เลือกสมัครงาน เจอประกาศงานแบบนี้เลื่อนผ่านทันทีแน่นอนค่ะ ข้อแรกนะคะ ไม่รู้เลยว่าได้เงินเดือนเท่าไหร่ มีแต่บอกว่าตามตกลง ตามประสบการณ์ ตามโครงสร้าง แล้วมันคือเท่าไหร่ล่ะคะ สิ่งแรกเลยนะคะที่คนหางานอยากรู้นั่นคือ ฉันทำงานนี้แล้วฉันจะได้เงินเดือนเท่าไหร่ มันจะพอใช้หรือเปล่า แต่ถ้าไม่รู้เลยนะคะ เขาก็กลัวว่าสมัครไปเงินเดือนที่ได้ มันจะน้อยกว่าที่ต้องการ หรือถ้าไปสัมภาษณ์งานนี้จะโดนกดเงินเดือนหรือเปล่า เหตุผลข้อที่2นะคะ นั่นก็คือได้เงินเดือนน้อยเกินไปมาก เมื่อเทียบกับหน้าที่ความรับผิดชอบที่ยาวเหยียดแถมยังลงท้ายด้วยคำว่าและงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย Oh my gosh ถ้าเจอแบบนี้นะคะ เราก็จะไปหางานอื่นที่ได้เงินเดือนเยอะกว่า หรือถ้าได้เงินเดือนเท่ากันหน้าที่งานมันก็ต้องเหมาะสมกันค่ะ เหตุผลข้อที่ 3 ทำงาน 6 วัน เขาว่ากันว่าการพักแค่วันอาทิตย์วันเดียว ชุดชั้นในยังไม่แห้งก็ต้องไปทำงานต่อแล้วค่ะ จริงๆ หลายคนก็อยากจะมีเวลาพักอย่างน้อย 2 วันนะคะ เพราะถ้าพักวันเดียวตื่นเช้ามาวันอาทิตย์ก็เที่ยงแล้วค่ะ ทำงานบ้านซักผ้าก็หมดเวลาแล้วไม่ได้ไปเจอใครเลย เอาเป็นว่าพัก 2 วันโอเคที่สุดนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้มากกว่าก็ไม่ติดค่ะ เหตุผลข้อที่ 4 นะคะ พี่สนใจงานทุกอย่างเลยค่ะ พี่พร้อมทำงานมากๆด้วย แต่พี่อายุเกินค่ะ ประกาศงานในยุคนี้นะคะจำกัดอายุไว้น้อยมาก ไม่เกิน 30 ไม่เกิน 35 แต่คนที่เขาอายุเกินนะคะ มีความสามารถเขาก็หางานกันอยู่เยอะมากๆค่ะ อยากให้ลองเปิดโอกาสดูนะคะ รุ่นพี่ที่มีประสบการณ์มากๆ ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ที่เขาจะต้องการเงินเดือนสูงๆ และเหตุผลข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 5 ยินดีรับนักศึกษาจบใหม่ แต่ต้องการประสบการณ์ 3 ปี แล้วหนูจะไปเอาประสบการณ์มาจากไหนล่ะคะพี่ สรุปว่าพี่ต้องการยังไงกันแน่ หนูก็ไม่แน่ใจ ฉะนั้นก็ถ้าเจอประกาศงานอย่างนี้ หนูก็ไม่กล้าสมัครค่ะ เอาไว้ก่อน เลื่อนผ่านค่ะ ไปหางานอื่นจะดีกว่านะคะ ประกาศงานของคุณมีทั้ง 5 ข้อนี้หรือเปล่าคะ ถ้าใช่ต้องรีบแก้ไขเลยนะคะ มีคนรอสมัครงานกับคุณอยู่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe JOBBKK Official และอย่าลืมติดตามรายการ Human Re-สอด สอดรู้ทุกปัญหาของคนทำงาน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ